สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ วันนี้หันมาไหลเรือไฟแต่ติดฝนนะคะนี่ พากันจุ่มอยู่มงเดียวค่ะ ติดฝนค่ะ ว้าโอ <laughs> โออยู่เข้า
ลับจะจำนกกระทาตัวละเบอ
พากันติดฝนนะคะเนี่ยติดฝนค่ะฝนตกหนักค่ะ พากันติดฝนค่ะเบื้องนี้
เนี่ยแดดเพื่อนเป็นเนี่ย ใครเออจะยืนเนี่ยเด้อเนาะ
ยังดีเฮาอยู่ในรถอยู่ในรถนักคนนี้ เบอร์เด้อนะ
เอออย่ามัน ให้มันฮู้ ให้มันยื่นท้องในรถหั่นละ ก้อนให้นะ ให้มันยื่นให้มันยื่นท้องในรถหัน รถกุศมานดันล้อบินกำลังเดินทาง
เดินมาทางพ่อกับมือไปเยี่ยมแม่เรื่องกันนะ
อยู่นี้ เมื่อค่ะบุทานนี้
นั่งในรถ
เห็นเห็นเที่ยวว่ากำลังกำลังกำลังเดินทางไป นะคะ เออ โอ้ยเนี่ยค่ะวันนี้ฝนตกค่ะฝนตกค่ะ เปียกหมดเลย โอ้ย วาสนาแม่เพียว ไปปีนึงแล้วฝนตกทำหัวซ้ำค่ะ
เอาตัดให้นำ
ตก แล้ววันนี้เสื้อหาแล้วพากันมั่ว ก็ได้คิดฮอดเรือไฟเถอะ
แค่ละ มันมันไปเที่ยวมาได้ยกก็ต้องก้อนนะ
มา โอ้ยเออเอาจากไหนเอาจากไหน
เรียนนั่งนั่ง
แม่ยังไม่ลูก
เด็กกินก็ได้แล้ว
พากันพาฝนค่ะพากันพาฝนนะคะนี่ พาฝนพาฝนค่ะ ฝนตกแห้ง ติดฝนแล้วติดฝนแล้ว โอเคค่ะ โอ้ โอ้ยบัวกระโทมา ไปยังไง เออ ฝนตกฝนตก มาฮอดแล้วตัวฝนตกมาฮอดแล้วฝนตกบ่ได้ยินเลย แค่นี้เด้อ ฝนตกแห้ง
ยังดีเฮาอยู่ในรถอยู่ในรถนะคนนี้ เบอร์เด้อนะ
เอออย่ามัน ให้มันฮู้ ให้มันยื่นท้องในรถหั่นละ ก้อนให้นะ ให้มันยื่นให้มันยื่นท้องในรถหัน รถกุศมานดันล้อบินกำลังเดินทางอยู่นี้
เดินมาทางพ่อกับมือไปเยี่ยมแม่เรื่องกันนะ
เมื่อค่ะบุทานนี้เห็น
นั่งในรถเอาตัดให้นำ
เห็นเที่ยวว่ากำลังกำลังกำลังเดินทางไป นะคะ เออ โอ้ยเนี่ยค่ะวันนี้ฝนตกค่ะฝนตกค่ะ เปียกหมดเลย โอ้ย วาสนาแม่เพียว ไปปีนึงแล้วฝนตกทำหัวซ้ำค่ะ ว้าตก แล้ววันนี้เสื้อหาแล้วพากันมั่ว ก็ได้คิดฮอดเรือไฟเถอะ
แค่ละ มันมันไปเที่ยวมาได้ยกก็ต้องก้อนนะ
มา โอ้ยเออเอาจากไหนเอาจากไหน
เอาไปเรียนนั่งนั่ง
แม่ยังแม่ลูก
เด็กกินก็ได้แล้ว
พากันพาฝนค่ะพากันพาฝนนะคะนี่ พาฝนพาฝนค่ะ ฝนตกแห้ง ติดฝนแล้วติดฝนแล้ว โอเคค่ะ โอ้ โอ้ยบัวกระโทมา ไปยังไง เออ ฝนตกฝนตก มาฮอดแล้วตัวฝนตกมาฮอดแล้วฝนตกบ่ได้ยินเลย แค่นี้เด้อ ฝนตกแห้ง
มาที่คนเนาะเนี่ย
ฝนตกแรงค่ะฝนตกแรง ติดฝนนะคะเนี่ยติดฝนที่ไหลเรือไฟค่ะ ฝนตกแห้ง ฝนตกหนักขนาดค่ะท่านผู้ชมโอ้ยมาปี ปีแรกอะ เฮ็ดใส่ไม่เพียวเด้อนี่ เออฮะ เขาจะดับไฟได้เนาะ เบิ่งค่ะแต่ละคนค่ะ เบิ่ง เบิ่งค่ะ โอ้ยเปียกมากค่ะ เออ
โอ้ยก็ล่างมือว่าเออ
แน่ มาแต่ริมโค้งนั่นนี่เนาะ
แล้วอินเสียละล่างมือ
สงสัยแม่เพียวซื้อของเข้าแล้วก็พากันเมื่อค่ะเบิ่งแล้วสถานการณ์นี่
ล่างมือสบายเลย
ฮะ
แค่เยอะแยะที่สบาย
<laughs>
เนี่ยเนี่ยชวนน้องไม่สนใจมันมาแล้ว
มากันติดฝน
เขาเมียอยู่เหรอ เขาเมียเนาะเขาอยู่บ้านเลยเนาะ พูดยังไงเนาะมันไม่ได้หรอ เมียบอก เมียอะไร
อ่ามาเลยโอ้ จะบังจะบังลูกเจ้านี่นี่ นี่แหละจะมาบังนี่นะมาบังลูกเจ้านี่
ไปยังพูดเลย
จะมาบังลูกเจ้านี่
ก็จะ
ก็
โอ้แห้ง
แห้งเลย
กัน ไปเลยให้บุตรเริ่มรอคือปะฮะ โอ้
มายากก็จะโทรบ่อยใช่ไหม
ให้เมียดิ
ฮะ
ให้เมียดิ
นั่งอ่ะบัลลบอไปสั่งไม่รู้เรื่อง ไม่ได้ได้ฝนตกเดี๋ยวบอกทำอะไรโอ้
มันย้อนนี่นี่มันก็ไปแล้ว นี่กันเจ้าแม่ก็ยัง
เจอนะก่อนสอบกันเพิ่มเลยเนาะ
เออ
ค่ะ
เอ้ยเนี่ย
ตกฝนตกฝนตกค่ะ โอ้ย
จะไปฮื้ออะไรจะยิงต้ม
เออ
ฝนตกไหม
แม่ ไฟดับแล้ว แม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพียว ชาแนล ด้วยค่ะผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่นะคะค่ะขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามแม่เพียว ชาแนล ด้วยนะ
วิเคราะห์ลอกลวงอะเนาะ